แน่นอนครับอันนี้เริ่มเ,มเ,มเลยเนาะก็ขออนุญ,ญาตนะครับขออนุญ,ญาตแถลงก่อนว่าวันนี้ที่มายืนอยู่ตรงนี้นะครับในฐานะเลขาธิการพักแล้วก็ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัตินะครับพรรเพื่อไทยทุกคนนะครับก็เรายังยืนยันนะครับถึงอำนาจหน้าที่ที่เรามั่นใจว่าอำนาจในการาทูนเก้าวถวายคําแนะนําในการยุบสภานะครับ ท่านรักษาการนายรัฐมตรีหรือว่าปฏิบัติหน้าที่แทนนายรัฐมตีเนี่ยสามารถทําได้นะครับอันนั้นก็เป็นกระบวนการของฝ่ายบริหารน,นะครับแต่วันนี้พวกเรามายินตรงนี้ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติพเพื่อไทยยืนยันครับว่าข้อเสนอสุดท้ายของเราจริงๆคือถ้าพรุ่งนี้มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจริงๆนะครับถ้า,าเสียงส่วนใหญ่จะมอบความไว้วางใจให้ท่าน อาจารย์ชยัยเกษมนิติสิรินะครับซึ่งเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับหลังจากเข้าเฝ้าถวายสัตว์หลังจากที่ทแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วจะประกาศยุคสภาทันทีนะครับอันนี้คือข้อเสนอสุดท้ายของเรานะครับอะ,อะไรจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ก็คอยติดตามดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่พรุ่งนี้ยืนยันครับพรรคเพื่อไทยเสนอชื่ออาจารย์ชยัยเกษมนิติสิริ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่32ของประเทศไทยครับรเรกรรนี้เกิดขึ้นเพื่อให้พรราธิรกลับมาโหวตพไทยเป็นไม่ไม่ไม่ได้เป็นข้อเรียกร้องให้พรรคใดมามาสนับสนุนนะครับแต่อันนี้คือสิ่งที่เราคุยกันแล้วว่าอันเนี้ยเป็นทางออกที่ดีที่สุดของประเทศณตอนนี้นะครับก็จริงๆแล้วตั้งแต่วันที่คุยกันแล้วก็มีการพูดคุยกันนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงมันมามาเดินทางมาถึงวันนี้ได้เนี่ยก็ พรรคเพื่อไทยจริงๆแล้วมีความตั้งใจแล้วก็มีความบริสุทธิ์ใจอย่างยิ่งนะครับที่จะคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้เรายื่นข้อเสนอสุดท้ายให้กับพรรคการเมืองทุกพรรคที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรครับแสดงว่าเราป้องกันไม่ให้คุณหนึ่งได้เป็นนายกรัฐมนตรีครับ,บ,บนนนนคืออย่าอย่าไปถึงขนาดนั้นเลยนะครับคืออันนี้แล้วแต่วิจารณญ,ญาณของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ละท่านในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ผมเองในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยแล้วก็สมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกคนยังยืนยันที่จะเสนอแคนดิเดตคนสุดท้ายของเรานะครับก็คือาอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่32ครับทีนี้คุณเช้งครับได้แถลงไว้เช้า,านี้ก่อนก่อนลงมติวพวกนะครับบอกว่าอยากให้ชี้แจงให้ชัดเจนว่าการเลือกระหว่างรัฐสภาการเลือกระหว่างการถูอกาาอย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่แรกแล้วครับผมมาวันนี้มายืนอยู่พวกเรามายืนอยู่ตรงนี้ในฐานะนิติบัญญัตินะครับ เราไม่ทราบหรอกครับว่าขั้นตอนของอฝ่ายบริหารเป็นอย่างไรติดตรงไหนนะครับแต่ฝ่ายนิติบัญญัติยังไงก็ต้องเดินต่อเราต้องมองอทุกทุกมิตินะครับถ้าสมมติว่าเราไม่เตรียมความพร้อมไว้เลยนะครับว่าพรุ่งนี้จะเกิดอ,อะไรขึ้นในสภาผู้แทรนราษฎรพวกเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องเดินทางหนึ่งฝ่ายบริหารก็้องเดินทางหนึ่งแต่ความชัดเจนของเราทั้งสอง หน่วยนะครับทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลมีความประสงค์เดียวกันคือคืออำนาจให้กับพี่น้องประชาชนอย่างชัดเจนครับก็จริงๆแล้วขนาดเดินขาเดียวยังไม่รู้สึกว่าเราเรายังไม่มั่นคงนะครับยังหาความจริงใจจากพวกเราอยู่เลยนะครับครนี้ก็ไปสองขาอย่างนี้ครับเราจะให้จะได้ดูว่าพวกเราจริงใจขนาดไหน ก็จริงๆแล้วก็ทุกคนก็ให้กําลังใจนะครับแต่ยังยืนยันครับว่าพวกเราทุกคนยังมั่นใจว่าอํานาจของอผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายรัฐมนตรีเนี่ยคืออํานาจเต็มครับแล้วโดวยขั้นตอนคนะ่ะถ่าจะต้องยดดืนโหวตยืนยืนยืน,นสมัครชื่อเสร็จแล้วไปสูขขส่ขาาั้นตอนการเสนอริบสภาเนี่ยจะต้องใช้เวลาบออก่างาง้คือคืออย่างนี้ครับถ้ามันมันก็ต้องมีอะไรเสร็จก่อนนะเนาะนะครับ ก็คือเราต้องดูครับว่าอะไรอะไรที่เรียบร้อยก่อนนะครับแต่ว่าอันเนี้ยสิ่งที่เราเสนอเนี่ยวันเนี้ยคือแสดงถึงความจริงใจในการที่จะคือนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าเรามองแล้วว่าการเมืองณปัจจุบันเนี่ยมันถึงจุดจุดหนึ่งที่ไปไม่ได้ละ ต้องคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนวีเซตให้พี่น้องประชาชนได้ดูว่าใครเหมาะสมในการที่จะมาเป็นแกนนําจัดตั้งรัฐบาลในในต่อไปอย่าลืมนะครับเรามีหลายๆอย่างที่จะต้องเตรียมปลายปีนี้นะครับเป็นเจ้าภาพซีเกมเป็นอะไรอีกเยอะแยะไม่หมดต้องต้องมีคนมาบริหารจัดการนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทุกอย่างต้องต้องเร็วนะครับก็ผมก็ยืนยันตรงนี้อีกทีนึงครับว่าเรามีความตั้งใจอย่างเต็มร้อยที่จะคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนครับ ก็ถึงบอกเลยครับว่าเราเราอยู่กันคนละมิตินะครับส่วนของท่านภูมิธรรมเป็นในส่วนของฝ่ายบริหารซึ่งมีขั้นตอนในการเสนอยุบสภานะครับแต่ว่าถ้ามันไม่เกิดขึ้นจริงๆนะครับพวกผมก็ต้องมีทางไปในฐานะฝ่ายนิติปัญญัติก็คือจะต้องมีการเสนอชื่อนายรัฐมนตรีที่ผู้ที่เหมาะสมจะเป็นนายรัฐมนตรีนะครับในในส่วนของพรรคเพื่อไทยแล้วก็ยังยืนยันครับ ผมผมไม่ไม่ไม่ได้มีเกมเรนสิ้นครับนะครับก็ถ้าถึงเวลาแล้วจะมีการบรรจุวาระบรรจุไปแล้วเนาะก็ถ้าถึงวาระนั้นจริงๆแล้วพวกผมก็ยืนยันที่จะเสนอชื่ออาจารย์ชัยเกษรครับอ๋อไม่เป็นไรครับคือถึงบอกว่าทุกอย่างทุกอย่างาสามารถที่จะทบทวนได้นะครับแล้วผมมองว่า m o u อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเขาทํากันไปพวกผมก็มีหน้าที่ในการทํางานเหมือนกันนะครับถ้าจริงๆแล้ววันนั้นที่ไปคุยก็พร้อมที่จะจะ,จะ,จะลงนามกับเขานะนะครับแต่ว่าในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยพวกผมก็ต้องมีทางออกของพวกผมนะครับแล้วก็ยังยืนยันที่จะเป็นแบบนี้ครับไม่สายแล้วครับไม่มีอะไรสายไปแน่นอนครับเพราะมันยังไม่มีการอะไรที่เกิดขึ้นได้คุยกันถึงเรื่องประเด็นการยืน ไม่มีครับคือคือคือต้องต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในน,นั้นเป็นเป็นส่วนของฝ่ายบริหารนะครับแล้วก็ไม่ใช่อำนาจของผมถึงแม้ว่าจะเป็นรักษาการรัฐมนตรีก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้มีส่วนแล้วก็ไมไ่มีอำนาจอะไรที่จะไปไปยุ่งเกี่ยวตรงนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนรัฐมนตรีครับก,ก็คุยครับคุยแล้วก็เนี่ยอย่างอาจารย์ชูศักด์ก็ได้มีการโพสต์อ,อ่สิ่งที่อาจารย์วิษณุนะครับ ได้มีการร่างขึ้นมาแล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าถ้าเข้าไปอ่านจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมีขั้นตอนของมันอยู่นะครับผมเองก็ขอไม่ไม่เข้าร่วงตรงนั้นนะครับก็ก็ให้มันกระบวนการเดินต่อไปนะครับจะติดขัดตรงไหนหรือว่าอันไหนที่เร็วกว่ากันที่จะคือนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยพวกผมยินดีครับขอบคุณนะครับ